สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ จบไปแล้วอย่างชื่นใจกับคอนเสิร์ตหนึ่งในจักรวาลทั้งสองรอบ ตามไปดูทุกๆการโพสต์ ทุกๆการคอมเมนต์ล้วนมีแต่คำชื่นชมทั้งสิ้น เพลงขอบคุณแฟนเพลงที่น้องลีโอร้องก็ยังคงมีมนต์ขลังเหมือนเดิมทำขนลุกน้ำตาซึมได้เช่นเคยสำหรับคลิปนี้ขอนำโพสต์ดีๆตั้งแต่เริ่มก่อนการแสดงของน้องลีโอในวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ถือว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องลีโอด้วยเช่นกันนะครับ โพสต์แรกเป็นโพสต์จากแม่เดือนมีข้อความดังนี้ นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนการแสดงคอนเสิร์ตหนึ่งจักรวาลคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของเจ้าเปียกสู้ๆนะครับเปียกเอาอยู่แฮชแท็กหนึ่งในจักรวาลลีโออธิปยุ้งข้าวเรคคอร์ดหนึ่งจักรวาลและก่อนเข้าชมคอนเสิร์ตแม่เพ็ญมีโพสต์แน่นเอียดแม่ๆมาให้กำลังใจในรอบแรกเยอะมากๆรอบสองยังเหนียวแน่นเช่นเดิมหลังจบคอนเสิร์ตน้องลีโอมีโพสต์วันนี้สนุกมากขอบคุณป๋าหนึ่งจักรวาลมากๆนะครับที่มอบโอกาสดีๆให้ผมชอบคอนเสิร์ต feel นี้มากถ้ามีโอกาสผมยินดีร่วมกับป๋าได้ตลอดเลยนะครับสนุกสนานดนตรีเพลงไพเราะสุดๆขอขอบคุณวงดนตรีจักรวาลแบนด์ด้วยครับขอบคุณคุณพี่ๆศิลปินทุกคนที่ร่วมร้องเพลงร่วมสนุกกันขอขอบคุณผิงผิงพี่โกตุนพี่แอ๊กพี่เอฟพี่สยาโมน้องอลิสที่มอบความอบอุ่นและให้ความสนุกสนานกันตลอดขอบคุณทีมงานยุ้งข้าวทุกคนครับที่ช่วยดูแลจนจบงานเหนื่อยหน่อยแต่สู้สุดใจและขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านครับที่มาให้กำลังใจและมอบรางวัลให้สุดท้ายนี้ในการแสดงหากผิดพลาดประการใดหรือประพฤติขัดใจใครไปต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับรักทุกคนครับโพสต์ต่อมาน้องลีโอขอบคุณมาลัยน้ำใจจากแม่ๆทุกท่านมีข้อความว่าจบคอนเสิร์ตหนึ่งในจักรวาลขอบคุณแม่ๆบ้านรักลีโอที่มาให้กำลังใจและกำลังใจจากทางบ้านรักทุกคนนะครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับขอขอบคุณแฟนคลับ FC บ้านรักลีโอมากๆนะครับที่ไปให้กำลังใจไปมอบช่อดอกไม้มอบมาลัยให้นี่ครับคือทั้งหมดของกำลังใจที่ทุกคนมอบให้ครับแล้วก็ขอขอบ สำหรับใครที่ดูทั้งสองรอบเลย ก็บอกเลยว่าสนุกทั้งสองรอบนะครับผมมีความสุขมากๆ enjoy มากๆเลยส่วนตัวผมวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ อบอุ่น อิ่มใจแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนอกจากขอบคุณทุกคนจริงๆครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเรามาสนุกกันใหม่นะครับขอบคุณมากๆครับรักทุกคนครับเนื่องจากเป็นคอนเสิร์ตที่ค่อนข้างมีพิธีการมีการจัดสรรเวลาไว้เรียบร้อยแล้ว การพบปะกับ แฟนคลับอาจจะไม่ได้อิสระเหมือนงานทั่วไปที่เราเจอกันนะครับอาจจะมีเวลาที่กำหนดไว้แล้วต้องขออภัยทุกคนไว้ด้วยนะครับก็อยากจะถ่ายรูปแล้วก็อยากจะพูดคุยกับแฟนคลับทุกคนให้มากกว่านี้ฮะแต่ผมก็เจอกันงานหน้านะครับเรามาพูดคุยแล้วก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในงานหน้านะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆครับ
สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ